สวัสดีค่ะสวัสดีสาวๆทุกๆคนนะคะวันนี้แต่เอาเคล็ดลับความสวยมาส่งต่อเพื่อนๆเ,เหมือนเดิมเลยวันนี้นะคะมาแนะนําผลิตภัณฑ์ตัวหนึง่งบอกเลยว่าใช้แล้วเนี่ยหอเปรื้มสุดๆเลยเพราะวะ่าพวกริ้วรอยโหพวกรอยตินกาต่างๆรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่มาเยือนแน่นอนค่ะวันนี้นะคะแต่มาแนะนํากับเจ้าตัวนี้เลยนี่เลยเซรั่มนาเด็กค่ะ หรือว่าโอ้โหบอกเลยว่าเยี่อของมันคือฟิเตลาโอ้โหเห็นไหมหน้าตากล่องก็คือโอ้โหสีฟ้าน่ารักสดใสแบบนี้เลยแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์นะคะจะเป็นแบบนี้ขวดแบบนี้เลยโอ้โหบอกเลยว่าแพคเกจเนี่ยรักซูรีส่สุดๆเลยเจ้าตัวเซรั่มน้าเด็กนะคะ,ะ,คะบอกเลยว่าโอ้โหแค่ใช้ขวดเดียวเนี่ยไม่ต้องไปฉีดโบท็อกเลยเพราะว่าเจ้าตัวเซรั่มน้าเด็กตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของพวกรอยเหี่ยวยน่นอา่าพวกริ้วรอยต่างๆนะคะบอกเลยว่า ไม่มาเยอนบนใบหน้าแน่นอนค่ะแต่ใช้เองแล้วเปื้มสุดๆเลยแล้วก็เนื้อครีมนะคะโอ้บอกเลยว่าซึมง,ง่ายเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ทิ้งคราบบนใบหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะดูไหมรวมไปถึงนะคะเจ้าตัวฟีเาราต,ตัวนี้นะคะปลอดภัยมั่นใจร้อเปอร์เซนต์เลยเพราะว่าสารสกัดเนี่ยมาจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ได้รับการรับรองจากสถาบันผิวหนังระดับโลกเลยทีเดียวโอ้โหบอกเลยว่าคุณสมบัตรเริเลิศมากๆรวมไปถึงนะคะสารสกัด นำเข้ามาจากโอ้โหบอกเลยว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะแล้วก็วัตถุดิบชั้นเลิศเนี่ยมาจากประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เกาหลีด้วยโอ้โหบอกเลยว่าโอ้โหวัตถุดิบแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยอัดแน่นอยู่ในขวดนี้เต็มเมเลยวิธีใช้ค่ะง่ายมากเลยเพียงแค่เอ่อปั๊มเซรั่มจะเนี่ยค่ะมันเป็นขวดปั๊มปั๊มเซรั่มนะคะประมาณ 2- 3สหยดแล้วก็แตะลงบนใบหน้า5จุดใช้นิ้วนางนะคะค่อยๆเกลี่ยโอ้โหบอกเลยว่า หน้าเป๊ะปังสุดๆเลยอ่าแนะนำนะคะใช้เช้าและเย็นแต่ใช้เป็นประจำทุกวันเลยบอบบางอ่อนโยนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะแม้ในบริเวณรอบดวงตาอ่าบอกเลยว่าโหแนะนำเลยค่ะถ้าใครนะคะไม่อยากเจ็บตัวเสียเงินโหเสียเงินเยอะไม่ต้องพิชิโบโทอนะคะแต่แนะนำกับเซรั่มหน้าเด็กขวดน,นี้เลยจากฟิเดลาใช้ โอ้โหริ้วรอยตีนกาไม่มาเยือนแน่นอนค่ะผิวหน้าก็เรียบเนียนด้วยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้าฟีเดล่าค่ะ